เรียบร้อย วันนี้ก็ไปฉีดวัคซีน <laughs> มาเรียบร้อยเมื่อเช้า บ่ายก็มาตามเจ้าพลายงามเหมือนเดิม นี่คือโทษฐานของการชอบมาคนเดียว ก็เรียบร้อยไป พอตรงนี้เป็นห้วยนะ เป็นร่องห้วย เดี๋ยวต้องไปช่วยดิ้นสักหน่อยนึง ถ้าไม่ช่วยดิ้นคงไม่ขึ้น โอเค ไปช่วยดิ้นหน่อยหนึ่ง นี่ก็ <laughs> นี่สภาพร่องรอยตามเจ้าพลายงามมา พลายงามเข้ามาทางนี้เราก็ตามมาแต่ไม่รู้เส้นทางนะก็เลยเสี่ยงเสี่ยงลงมาก็เลย <laughs> เป็นอย่างนี้นะ โอ้โห เละพอได้นะนี่ก็มันเป็นแอ่งน้ำซับนะครับ ตรงนี้เป็นลำห้วยน้ำซับอยู่ตลอด ก็จมไปเยอะ คนเดียวนี่ถ้าไม่มีวินนี่เสร็จนะไม่มีวินนี่เสร็จไป เดี๋ยวก็ลองดูที่ว่าจะช่วยตัวเองได้หรือไม่ ถ้าช่วยไม่ได้ก็เสร็จเหมือนกัน <laughs> ก็มาคนเดียว จะมาดูเจ้าพลายงามก็ต้องอดทนอย่างนี้แหละ ลำบากแท้ <laughs> กว่าจะเห็นได้แต่ละวันแต่ละวัน กว่าจะได้ เหนื่อยเหมือนกัน ลากวิน ลากสลิง แล้วก็ เดี๋ยวจะลองดูนะครับ ว่าจะขึ้นได้หรือไม่ได้
งามเอ้ยมานี้มาลุกมาเร็ว
ติดอุทยานทองผาภูมิ
ด้วยเอา FC
อ่ะบรรยายไปเรื่อย
อยากให้มาข้างนอก
บรรยายไปเรื่อยท่าน
ตอนนี้ก็มากับลุงชัยผู้ใหญ่วิเชียร พอนิน แล้วก็หัวหน้าส่วนป่าไม้ แล้วก็ผอเคยอยู่คิตตี้นะผอเราอ่ะ เคยไปสอนอยู่ที่คิตตี้
ถูก
ครับพลายงามมาเอากล้วยที่ผอเรียกเขา
ไม่มา ยกเว้นแต่เดินเข้าไปโยนใกล้ๆ แล้วล่อให้มันมาเรื่อยๆ แต่ว่ามันมองไม่เห็นนะอันตราย
มันคุ้นเคย
งามมานี่มางามเอ้ย
ผอนินเรียกเขามา
แล้วมันอยู่กลางดงซะด้วย
พอดีอยู่จากห่างจากรถประมาณ
ไล่นี่ไล่อ้นแบบพี่
ของอ้นทั้งหมดเลย
วา
แต่มันก็เฉยนะ
เฉย
ที่ภูเตยเขาอยู่ในกลางป่า
ปล่อยให้กินอย่างเงี้ย
ออกมาไล่
ความเสียหายน้อย
ภูเตยแล้ว
ถูก
แต่ถ้าไล่ละ
มาดู
เรียบร้อย ลาบเป็นหน้ากองเลยผมรู้
นี่แสดงว่ามากินนานแล้วนะ เพราะว่าเห็นรอยตอนเราเข้ามาเห็นรอยใหม่ๆใช่ป่ะ
ใช่
เนี่ย
ตรงนั้นน่ะ
อยู่ในนี้อยู่แล้ว พี่ใส่แกบอกแกมาแกเจออยู่แล้วเนี่ยนะ เมื่อกี้ที่แกโทร
งามเอ้ย ไปไหนวะ มุ่งหน้าไปแล้ว
ไม่อยู่
มาฟังอยู่ ฟังอยู่
มานี่มาลูกมา กินกล้วย กินกล้วย
ไม่มีทางรถ
รถไปไม่ถึง
ไม่ออกง่าย มานี่มาลูก พูดยากเดี๋ยวตีโบ๊ะโบ๊ะ
เนี่ยลวดไฟฟ้าลวดอะไรพี่เชียนก็ไม่ได้กินเขาหรอก แกข้ามนิดเดียวละ
มันไม่มีไฟมันก็อย่างนี้แหละ
มีบางทีเขาก็ปล่อย
เหรอ
เอาดูที่เขาจะเดินทางไหน
แต่กับตัวนี้นะ ตัวอื่นก็ได้ผลอยู่
เดินไปไหน
อันนี้เขาชินแล้ว โอ้โห อ้วนจริงๆ
ตัวใหญ่ให้อยู่ใกล้ๆแล้วใจ
กินของเขาหมดอะ กินทั้งกล้วย ทั้งมัน ทั้งข้าวโพด
เป็นเจ้าของไงนะข้าวโพด
กินมัน
ไปแบ่งไว้ให้เขากินมั่ง เขาขายมั่ง
ขอ
ไม่สุกวะ
กลิ่นมันไม่นั่น
มันไม่สุก กลิ่นไม่โหยหวนหมด
แล้วตัวสุกไปไหน
หมดแล้ว กินหมดแล้ว เกลี้ยงเลย
กินไม่พอกิน
มัน
มานี่แล้ว มานี่แล้ว
ไม่หอม
ก็จะบอกว่ากินข้าวโพดอิ่มแล้ว
ไม่เท่าไหร่